นี่นะครับเรามาอาซากุสะเราก็จะไม่ได้แค่ไหว้พระเฉยๆหรือว่าซื้อเครื่องรางนะ ผมก็จะพามา ปั๊มตาประทับ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า นี่โกชูเองนะครับ เราก็ต้องซื้อโกชูเองเป็น Goshuin Book ก่อน ว่าแต่เดินพูดทำไมวะทำไมไม่นั่งพูดเราก็จะไปซื้อเนี่ยเล่มนึงเนี่ยประมาณ สองพัน เยน คือคนใช่คือคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเอาโกชูเองเนี่ยเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับประมาณว่าครอบครัวหนึ่งก็จะมีเล่มหนึ่งแล้วก็จะโชคดีนะครับอ่ะเดี๋ยวจุดลงกลางให้หน่อย
เออไม่เป็น
นี่ผมก็ปั๊มมาแล้วหลายวัดนะ เนี่ยก็จะมีอย่างนี้ขาย นี่ก็จะมีตาประทับ ซึ่งแต่ละที่ก็จะบอกว่าโชคดียังไง ไม่โชคดียังเอ้ยโชคดีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไอโกชูเองเนี่ยมันแปลว่าตาประทับก็คือพวกนี้แหละ แต่ว่าก่อนที่เขาจะประทับเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับ เขียนลงไปก่อน
อืมเป็นใช้ผู้การเขียน
เนี่ย เขียนลงไปเออใช้พู่กันเขียนเลย แล้วก็ จะปั๊มตาอีกทีหนึ่ง
ก็คือเหมือนแบบประมาณว่าแต่ละวัดเขาก็จะแบบเด่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างกันใช่ไหม
อืม ใช่บางทีก็เรื่องความรักบางทีก็ขอให้โชคดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไปไปลองประทับกัน แต่ประทับครั้งหนึ่งก็เสียสามร้อยเยนนะ นี่นะครับเราก็มาถึงตรงที่ปั๊มโกชูเองแล้ว คือมันจะไม่ได้อยู่ในตรงวัดเอ้ยไม่มันจะไม่ได้อยู่ในตรงวัดที่เราไหว้พระมันอยู่ข้างๆนะครับ นี่ฮะ จะมีคำอธิบาย มีขาย สมุดด้านขวาก็คือสมุดนะครับ ด้านซ้ายก็คือตาประทับ เอาทั้งสองตาเลยนะครับ เสียหกร้อยเยนนะตาละสามตาละสามร้อยเยน นี่เขาก็จะเอาพู่กันเขียนก่อน ตา
はい、もらいます。じゃあこちらの方、失礼いたします。
นี่เราก็ต้องมาเขียนนะครับ ว่าเรามา ปั๊มที่วัดไหน แล้วก็วันที่เท่าไหร่ แล้วก็เรื่องอะไรด้วย แต่คืออันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอ่ะ